โอ้ยทำไมนักข่าวเต็มเลย
ก็ มาติดตามสถานการณ์ค่ะ
เอามา มายังไงเนี่ย
หนูมาหลายวันแล้วค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับ ขออนุญาต นำเสนอสถานการณ์การควบคุมโรคโควิดตามแนวชายแดนนะครับด้านตำบลแม่สมแรก ตอนนี้
ในประเทศพม่าซึ่งท่านก็ทราบว่า มี ระดับการ แพร่กระจายของเชื้อ ก็ แซงหน้าไทยไปไม่รู้กี่ขุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งสมมติฐานไว้ก่อนว่า คนที่หนีตายเข้ามานี่ก็คงคง อาจจะ มีผู้ติดเชื้ออยู่บ้างนะครับซึ่งก็ เราก็ ดูแลเขา ป้องกันกักกันเขาได้ไม่ให้เขาทะลักเข้ามาได้ตึงเขาอยู่แล้วก็ดูแลไปด้วยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคนของเราต้องปลอดภัย นะครับวัคซีนนี้มาเพื่อพวกท่าน นะครับไม่ได้ไปฉีดให้กับ กับกับผู้ที่เข้ามาแต่เพื่อให้พวกท่านมีความปลอดภัยพวกท่านก็จะได้ดูแลพวกเขาได้ตามคนนะครับ วัคซีนที่ท่านจะได้รับฉีดกันเนี่ย ก็เป็นวัคซีนของซิโนแวค นะครับเป็นวัคซีนที่ผลิตในประเทศจีน ต้องฉีดสองครั้งนะครับภายในระยะเวลา ห่างกันไม่เกิน สองถึงสาม สัปดาห์ ท่านไม่ต้องถามว่าดีหรือไม่ดีเพราะผมฉีดซิโนแวคนะครับผมฉีดซิโนแวคนะครับผมในตัวผมตอนนี้ครบสองเข็มแล้วนะครับมีวัคซีนซิโนแวคในตัวตอนฉีดไปก็ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นทั้งสองเข็มนะครับ อาจจะหิวข้าวมากหน่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าความมั่นใจที่เรา รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยก็ ทำให้เรา อย่างน้อยไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะ มีอันตรายอะไรจนเกินไปที่ เราไม่ไม่พึงประสงค์